คืนแรกในเกาหลีกับอุณหภูมิประมาณ สิบ องศาในช่วง autumn ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ บินจากไทยมาถึงแน่นอนแหละครับ หาของกินก่อน คืนแรกมีอะไรบ้าง พาไปดูครับ รอบนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้บินกับ Korean Air นะครับ บินประมาณ สิบ โมงฮะ ก็อ่านข่าวเช้าเสร็จเตรียมตัวแล้วก็มาสนามบิน เราบินกันชั้น Economy นะครับ เขาก็จะมีกับข้าวที่เอามาให้ก็เป็นบิบิมบับนะฮะ แต่เป็นที่เราต้องจัดการเองก็คือมีข้าวร้อนๆมาให้ก็คลุกนะฮะ หน้าตาดูไม่ค่อยน่ากินนะ แต่ว่าเอ้ย อร่อยดี เป็นการเริ่มต้น feeling ก่อนที่จะไปถึงเกาหลีจริงๆนะครับ มาถึงเกาหลีก็บินประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่าๆครับ ครั้งนี้เราเลือกใช้รถบัสเพื่อที่จะเข้าไปในเมืองนะครับ ปกติจะนั่งรถไฟแต่ว่ารถบัสก็สะดวกเพราะว่าที่นั่งสบายมาก ช่วงนี้เกาหลีเขาโปรโมทเอเปกนะฮะ ก็จะเห็นหน้า ไอ ยู อยู่ตรงนี้แล้วก็สื่ออื่นๆด้วย กว่าจะออกมาจากสนามบินก็ หกโมงกว่าแล้วครับ ก็จะเป็นบรรยากาศฟ้าประมาณนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาครับ เราก็เลยเปลี่ยนชุดเพื่อให้กันหนาวก่อน
แต่ยังไม่เปียก
หลังจากนั้นก็ออกไปหาของกินนะครับ ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีเบาๆละ วันนี้เราเลือกมาหาอะไรกินที่ย่านฮงแดนะครับ ฮงแดก็เป็นโซนใกล้ๆกับมหาลัยก็มีร้านของกินเยอะมากคนยังดูไม่ได้เยอะเท่าที่คิดนะครับ
แต่กล้องประจำตัวที่ถ่าย
เพราะว่าอาจจะเป็นวันธรรมดาด้วยมั้ง ซึ่งร้านที่เราเลือกเข้าไปกินก็เป็นร้านหมูย่างเนื้อย่างนี่แหละครับ ก็เข้าไปโดยที่ไม่ได้ถ่ายป้ายร้านแล้วก็ไม่ได้ดูชื่อร้านด้วย เพราะฉะนั้นดูบรรยากาศประมาณนี้กันเองนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นการกดเมนูสั่งเองแบบนี้ฮะ
ข้าวมาแล้วเนี่ย
ตัวเครื่องเคียงก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แอบดูเศร้าๆแต่ว่ารสชาติโอเคฮะ
หนึ่งสองสาม ทำไมไม่กินหมูสามชั้น
วันนี้เราสั่งเซตเล็กที่สุดเลยฮะ เซตเล็กสุดตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะจะกินอิ่มหรือเปล่า
มากเลี้ยงไปแล้ว
แต่หลังจากที่เขาเริ่มเอามาเริ่มย่างเนี่ย ก็รู้สึกว่าเยอะละ เซตนี้อยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน วอนนะครับ กินสองคน ก็จะเป็นหมูสามชั้น ใบชาก็สั่งเป็นหมี่เย็น ตัวนี้อร่อยฮะ แล้วก็ซุปเนี่ยเขาแถมมา ที่เกาหลีเนี่ยเขาชอบใส่หัวหอมกับซุกินี่นะฮะ กินแล้วก็จะมีความ light ๆอยู่พอสมควร
แบบเปียก อืม ครับ
อาหารโอเคมากๆครับ รสชาติดีฮะ แล้วก็เอาจริงๆนะเรากินอย่างเงี้ยไม่กี่คำก็แบบอิ่มแล้วอะ วันนี้เป็นหนึ่งวันที่พระจันทร์สวยครับ เลยถ่ายมานิดนึงหลังจากนั้นก็เข้าไปช้อปปิ้งของที่ Olive Young นะครับ แค่ไปเจอน้ำหอมมันนะหอมดีเดี๋ยวเอามารีวิวนะฮะ แล้วก็ซื้อของก่อนนิดนึง ก่อนที่จะกลับที่พักก็แวะอีกร้านหนึ่งเป็นร้านริมทางครับ เขาก็จะขายพวกต๊อกบกกี ขายของทอดอะไรเงี้ย คือมันได้ feel ฮะ ถามว่ารสชาติก็จริงๆก็น่าจะคล้ายๆกันทุกร้านนะ แต่ว่าร้านนี้ต๊อกบกกีก็นุ่มดี แต่เวลากินเนี่ยมันได้ feeling เหมือนกับอยู่ในซีรีส์เกาหลีไง เออ เพลินๆ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สมมติว่าเดินเที่ยวมาทั้งวันก็แวะกินก่อนกลับก็ถือว่าฟินอยู่เหมือนกัน
ตาแดงมาก
อืม
นอกจากนั้นนี่ออหมูตัวนี้ถือว่าผมว่าเนื้อแน่นมากนะ แล้วก็ทาพวกซอสเงี้ยกินก็รสชาติดี คืนแรกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปที่ไหนเดี๋ยวรอดูกัน